ข้าไม่ใช่พี่ของเจ้า
แล้วเป็นใคร
ข้าคือเทพ4G น้องอิน พี่วาดเจ้าหญิงให้
หนูวาดเอง
พี่จะวาดให้ไง
หนูวาดเอง
พี่จะเล่นด้วยอ่ะ
หนูจะวาด
พี่จะวาด
หนูจะวาด
เอาอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเจอดี
พี่เป็นอะไร
ข้าไม่ใช่พี่ของเจ้า
แล้วเป็นใคร
ข้าคือเทพ4G ข้าคือเทพ 4G ข้าคือเทพ 4G
แม่คะเทพ 4G มาบ้านค่ะ
ฮะ ใครมานะลูก
เทพ 4G ค่ะ
โอ้ไหนแม่ขอดูหน่อยสิ
นี่ค่ะ
อ๋อ คนนี้เหรอเทพ 4G
ค่ะ
หูยสวัสดีค่ะท่านเทพ
สวัสดี
เป็นเทพอย่างเงี้ย แสดงว่าถามอะไรก็ต้องรู้ใช่ไหมคะ
รู้
ถ้างั้นแม่มีคำถามค่ะ เพลงอะไรดังที่สุดในตอนนี้คะ โอ้เก่งจังเลยอะค่ะ รู้ได้ไงคะ
ก็ลางเนี้ยพาข้าเต้นทุกวัน
โอ้ ถ้างั้น ละครอะไรที่ดังที่สุดคะ
บุพเพสันนิวาสไง
รู้จักบุพเพด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ แม่การะเกดหรือว่าตั้งให้รักเหมือนละครหนังข่าว
โอ้ยท่านเทพรู้จักด้วยอะท่านเทพคะแม่มีอีกคำถามค่ะ
อะไร
รู้ไหมคะนี่กี่โมงแล้ว
รู้
กี่โมงคะ
3 ทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งท่านเทพรู้ไหมคะว่าต้องทำอะไร
ไม่รู้
สองทุ่มครึ่งคือเวลานอนหลับของร่างทรงค่ะ ได้เวลาไปนอนแล้วค่ะท่าน
ข้าอยากนอน
ท่านเทพคะ
อะไร
รู้ไหมคะ ว่าร่างทรงของท่านกลัวอะไรที่สุด
ไม่รู้
จะเอาสักเพียไหมคะท่าน ไปนอนค่ะ เทพเหรอ จะมาแน่กว่าแม่เทพ
โห มีแต่ข่าวเทพ 4G ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ของเขาแรงจริงๆ คิดออกละ เป็นไงบ้างคะ ละครของเราสนุกไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
และ
กดติดตามตรงนี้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 และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
กดติดตาม